สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมนะคะ ถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไปของชาวราศีกุมลัคนากุมใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณคือชาวธาตุลมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงนะคะ วิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะ ใบที่2ได้เป็นไพ่9ดาบค่ะ 7ถ้วยนะคะ Strength ค่ะ Temperance นะคะ 7ดาบค่ะ 3เหรียญค่ะ 6ดาบค่ะ The Star นะคะ และ Outcome นะคะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่ Hangman ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมานะคะ 4 ใบด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นไพ่ Strength นะคะ Temperance ค่ะ The Star แล้วก็ไพ่ Hangman นะคะ ไม่รู้สึกว่าในเดือนนี้ตัวคุณค่อนข้างที่จะพยายามนะคะ ปรับตัวนะ ให้เข้ากับสถานการณ์รอบตัวนิ่งๆอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่ก็ยังเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ เฉยๆเพื่อที่จะปรับตัว แต่ว่าตัวคุณนะคะ มีการคิดแล้วก็วางแผนอยู่นั่นเองนะคะ ก็เริ่มต้นจากตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ คุณ ช่วงนี้นะ คิดแต่นะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง คิดแต่เรื่องที่เขาเรียกว่าอยากจะมีความมั่นคงนะคะ ทั้งในเรื่องราวของการเงินแล้วก็การงานสถานะความเป็นอยู่เนาะ คุณอยากจะดูแลนะคะ ครอบครัวของคุณดูแลคนที่คุณรักนะคะ อยากจะประสบผลสำเร็จในทางด้านการงาน อยากจะมีงานที่มั่นคง อยากจะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ คุณพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ พยายามที่จะ ปรับตัวนะคะ เรียนรู้นะคะ สิ่ง ต่างๆรอบตัว เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้ นำมาปรับใช้ให้ ตัวคุณเนี่ยเกิดประสิทธิภาพ ที่ดีมากที่สุดนั่นเองนะคะ คุณมีความหวังค่ะว่าสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันน่ะมันจะดีขึ้น คุณมีความหวังคุณมีความหวังและคุณมีความฝันนะคะ แล้วคุณก็ยังพยายามนะคะทำให้ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันมันประสบผลสำเร็จเนาะ อันนี้ก็คือตัวตนความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ในเรื่องราวการงานนะคะ การงานของชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าการงานของคุณคนที่ว่างงานอยู่ คนที่ว่างงานอยู่ คนที่กำลังหางานอยู่นะคะ คุณพยายามที่จะ ปรับตัว คุณพยายามที่จะหางาน คุณพยายามที่จะ ไปสมัครงานในที่ต่างๆนะคะ ถามว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานไหมนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าในเดือนนี้ยังเงียบอยู่ แต่ถึงแม้ว่าจะเงียบนะคะ คุณนะก็ยังสามารถที่จะนะคะ ยังสามารถที่จะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานประจำ แต่เรายังสามารถที่จะใช้ความคิดนะคะ หรือหาลู่ทางในการหาเงินทางโลกออนไลน์ก็ได้แบบนี้นะคะ ลองหาดูค่ะ อาจจะเป็นการถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีเงินลงทุนนะ ก็เป็นการแบบ เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนขายแบบไม่สต็อกของแบบนี้ก็ได้ ใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ อินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้เนาะให้เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับนะคะคนที่ เขาเรียกว่าทำงานประจำอยู่ ไม่ว่าจะเป็น เอกชนหรือภาครัฐก็ตามนะคะ ตัวคุณรู้สึก อยากจะเปลี่ยนงาน รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ก้าวหน้านะคะ ไม่อยากจะบอกว่า ให้คุณหางานใหม่ให้ได้ก่อน แล้วค่อยย้ายนะคะ ช่วงนี้ให้ทรงๆนิ่งๆไปก่อน ปัญหาในการทำงานมีไหมมีนะคะ อาจจะมาจาก เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานที่คอยแบบว่า จ้องจ้ำจี้จ้ำไชจับผิดไม่ให้ความร่วมมือหรืออะไรก็ตามอะค่ะ มาอยากจะบอกว่าให้อดทนไปก่อนนะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ อดทนทำไปก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะ ยังไม่ใช่จังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนงานนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะไม่อยากจะบอกว่าเดือนนี้อย่าเพิ่งขยับขยายนะให้ทรงธุรกิจไปก่อนดูแลธุรกิจของคุณไปก่อนอย่าเพิ่งขยับขยายอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะเนาะสำหรับนะคะการเงินค่ะการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่เงินขึ้นมา2ใบนะคะได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่3เหรียญค่ะการเงินของคุณคุณอยากจะลงทุนใช่ไหมคุณกำลัง หาหุ้นส่วนอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งรับหุ้นส่วนใดๆนะคะเพราะว่ามีไพ่7ดาบไพ่ของหัวขโมยนะคะไพ่ของคนที่เลื่อยขาเก้าอี้ทำอะไรลับหลังนะคะโดนหักหลังโดนโกงต่างๆเนาะไม่อยากจะบอกว่าการลงทุนหรือว่าร่วมหุ้นกับใครนะคะ ชะลอก่อนอย่าเพิ่งทำในเดือนนี้นะคะเนาะ การเงินนะคะ อยากจะบอกว่านะ คือคุณมีเงินแหละแต่ว่าอยากจะให้ศึกษานะคะถ้าหากว่าคุณจะลงทุนศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจรีบลงทุนในเดือนนี้ยังไม่ใช่โอกาสยังไม่ใช่จังหวะแล้วก็เวลาดีๆในการลงทุนเพิ่มนะคะศึกษาข้อมูลไปก่อนศึกษาให้ดีก็แล้วกันนะ การงานการเงินไปแล้วโชคลาภค่ะโชคลาภของชาวราศีกุมลัคนากุมอยากจะบอกว่าโชคลาภลาภลอยไม่มีเลยนะคะโชคลาภลาภลอยไม่มีเลยนะก็เก็บเงินดีกว่าถ้าหากว่า จะ ไม่แนะนำให้เอาเงินตรงนี้ที่ จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะให้ไปทำบุญเสริมดวงจะดีกว่าทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไร 1 เกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ 2 อาจจะเป็นการทำหนังสือสวดมนต์แจกนะคะบริจาคเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะอุปกรณ์ ให้แสงสว่างแบบนี้นะคะหรือนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ นะคะบริจาคเกี่ยวกับการซื้อเตียงนะคะคนไข้นะ หรือนะคะจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาตรงนี้ก็จะช่วยให้ ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะ สุขภาพของชาวราศีกุมลัคนากุมให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดค่ะคิดมากวิตกกังวลนะคะคิดล่วงหน้าไปก่อนนะคะ เครียดปวดหัวไมเกรนเป็นโรคเครียดดาวนะคะโรคซึมเศร้านะคะตรงนี้นะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของเขาเรียกว่า มันอารมณ์ของคุณมันจะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันจะไม่ปกติอะค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะระมัดระวังร่างกายของคุณนะคะเกี่ยวกับ ข้อเท้าข้อเข่านะคะลื่นล้มนะคะโดยที่เราไม่ทันระวังอะไรประมาณนี้ค่ะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้ว ในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวยังไงไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะสำหรับตรงนี้ไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อน ในเรื่องราวของความรักนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ ไม่รู้สึกว่าโสดไปก่อนนะคะโสดไปก่อนเนาะ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังหาความชัดเจนไม่ได้นะคะยังหาความชัดเจนไม่ได้เนาะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คนที่คุณคุยอยู่นะเขาอาจจะมีคนคุยเพิ่มก็ได้นะคะตรงนี้นะสำหรับนะคะคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วเนาะช่วงนี้นะคะคู่ของคุณนะค่อนข้างที่จะ ควบคุม control นะคะอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอยากจะให้เป็นอย่างนี้จับจ้องจับผิดอะไรประมาณนี้เนาะก็อยากจะให้นิ่งๆไว้ก่อนนะคะเนาะนิ่งๆไว้นะคะแล้วก็อย่าทะเลาะกันอย่ามีปากเสียงกันนะคะทางที่ดีนะก็ เราห่างกันสักพักดีกว่าห่างกันสักพักในที่นี้ไม่ได้ห่างกายนะแต่เหมือนกับว่าต่างคนก็ไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินดีกว่านะคะมัวแต่จ้องจับผิดกันอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ จะทะเลาะกันแล้วก็บั่นทอนหัวจิตหัวใจกันไปเปล่าๆเนาะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้ารักเรา 2-3 คนตัวเลือกทางเลือกแอบทำอะไรลับหลังนะคะ มีโอกาสนะที่เขาเรียกว่าคุณจะรู้คุณจะได้รับรู้แหละนะจากสื่อหรือว่าจากใครมาบอกก็ตามนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักก็ ไม่อยากจะบอกว่า ช่วงเนี้ยนะตัวคุณ หรือว่าตัวเขานะคะจะมีคนเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสมากๆที่เราเบื่อคู่ของเราอยู่แล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ คุยเพิ่ม มันไม่ได้บอกนะว่าจะคุยทุกคนไม่ใช่แต่ว่ามีแนวโน้มแบบนี้จะดีกว่าทางที่ดีนะคะก็รักษาหัวจิตหัวใจของกันและกันเนาะดูแลหัวจิตหัวใจดูแลความรู้สึกของกันและกันจะดีกว่านะคะจะเป็นการป้องกันมือที่3นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามานะคะสอบถามรายละเอียดนะหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ